ขอโทษหลายๆเด้อสาวบ่ได้สาวอ่อนผู้บ่ปานนั้นดอก
ดอก
เลยฝากไปบอกว่าต้องเป็นห่วงบ่กิน
สิดองเก่า
ปลามาโล 75
นึกว่าโล 15
โอ้ย โล 15 มาโลเป็นต้น
อันเดียวกันบ่
เออ บ่ ตัวนี้ปลาพอด
ปลาพรนั่นนี่แซ่บกว่า
เออ แซ่บกว่า
มื้อนี้ซื้อเฮาเซ็ตถุงละโล
ซื้อซอยนี่เด้อ
อันยิ่งเบอร์เจ้ามาให้เฮาเนี่ย เอาทอนอันใดๆ เลย เออ อีกมื้ออื่นมื้อฮื้อกะไปแน่นอนบ่บัดนี้
ไปแท้
ไปแท้แล้ว บ่ได้มาอีกแล้วบัดนี้
เดินทางวันที่ 8 เดินทางอเมริกา
เมื่อวันที่ 7
วันที่ 10 ตอนแลง
ว่าคิดฮอดผัวเลยเนาะ คิด Hi everyone, everything Jingle Bell today tonight เนาะ สบายดี สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สุขุมสุขคน มื้อนี้เจ้ขาวกับลิต้า ไปตลาดนำกันเนาะ เฮาสิไปตลาดดาวเรือง เพราะว่ามื้อนี้ฝนตก เพราะว่าสิไปซื้อของมาทำอาหารอีกแล้วทุกคน เพราะว่ามื้อนี้ฝนตกแหละ ตอนแรกทำอิดเฮาสิไปเที่ยวเนาะ ไปเที่ยวแบบว่าไปนั่นแหละ ไปนั่งตูบนั่งหยังกันนั่นแหละ สุดท้ายฝนตกอีกจังหนึ่งกะ คำซีกะเพิ่นกะเมื่อยอีกหน่อยหนึ่งนั่นแหละ เพราะว่าบิ๊กกะเดินทางมาไกลนะ เมื่อวานแม่นบ่ อาจจะก็เป็นแต่เดินทางมาไกลแหละทุกคน เพิ่นจะพักผ่อน ทำอิดว่าสิไปหลิ้นอยู่อันสวนกาแฟอยู่ปากซอง สุดท้ายกะเฮาบ่ได้ไป
หัวปลาคอ
เออ หัวปลาคอกับปากซองนี่ว่าจะเป็นสองอย่าง
บ่ได้ไปหัว บ่ได้ไปปากซองอะ เออ ไปหัวปลาคอ แล้วก็ตอนแลงมาสิไปเลยอะ แต่บ่ได้ไป
เออ บ่ได้ไป ไปมื้ออื่น เพราะว่ามื้อนี้แคนเซิลหมดนั่นแหละ เพราะว่าฝนตกนี่ทุกคนใส่เบิ่งนี่ ฝนตกก็เปียกแจ๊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 ก เฮาเดินทางไปสองคนนี่ คือหน้าแบบไหน ปลาบูส้นเขื่อนให้หน่อยสิ ที่หน้าไพเวคือปลาบูส้นเขื่อนร้องจังไดก่อน
บ่ต้องมา
ที่จะเรามาห่วงกันดาว ดาว
บ่ต้องมาเว้าว่าถ่านไฟเก่าสิลุกขึ้นมา เพลงแค่ก็บ่ได้ตีบ่ เอาต่อท่อนนี้เลย
อ่ะ ท่อนนี้เลย ท่อนนี้เลย
ก็บ่ได้ตีบ่ได้บูลลี่ผู้ใด
ตาตาหนึ่ง
ขอนำหลายๆ ได้บ่เฮ็ดขึ้นมาห่วงกัน แต่ให้ซื่อๆ กินสีเขียวสีหล่อสีรวยก็ดีก็ซ่าง เพียงจะทำเจ้าแล้วจ้าคำหางามกว่านี้บ่ได้แล้วตี จะเลิกกันทั้งทีก็หาให้ดีกว่าน้องแน่ผู้สาวหนาเฮ็ดแพ้แว่คือจังกับแย่แม่ใครไม่หนามาทำเป็นนี่ทำท่ามาเวซบใส่
เลิกกันทั้งทีก็หาให้ดีกว่านี้แน่ เราดาวในเฮ็ดแพเวตั้งแต่แม่แม่ไข่ ด่ามาทำเป็นยิงด่ามาเบซบใส่
จังแม่นผู้ให้กันสั่งมาใหญ่น้ำเขาขอโทษหลายๆเด้อสาวบ่ได้สาวอ่อนผู้บ่ปานนั้นดอก
แล้วกัน ดอก
เลยฝากไปบอกว่าต้องเป็นห่วงบ่กินของเก่า
สิดองเก่า แล้วนะ
อยากเอาอยากเฮ็ดอีหยังก็เซิน
เจิน
จะเลิกกันคักบ่สูผู้สาวก็เฮ็ดหน้าบูดมูยูคือจังปะสูคือจังปะบูส้นเคื
พี่จะบู โค ชนเขื่อนเนาะ
อน
กำลังเพลงหนึ่งผลงานเพลงจากนิต้านะปะเราก็เดินทางต่อนะทุกคนสิไปรับน้องหน่อย เพราะน้องหน่อยเพิ่นมาอยู่เพิ่นมา
ให้น้อยนั่งใส่
อยู่ได้เพิ่นมาห้องครับสิ
ให้น้อยนั่งใส่
นั่งหลัง เนาะไปเจอกันนะทุกคน ตอนนี้กับฝนตกอยู่นิต้า แบบว่าไปตลาด แบบผลลินตึ๊บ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 จะทุกคนเนาะ เพราะว่าคันบ่ไปยันแบบว่าค่ำเนี่ยมันบ่มีของขายนะทุกคนเพราะว่าคันมาตลาดน้องหอยผัดจะบ่มีของขายกันเลย
แม่
ตัดสินใจไปตลาดดาวเฮืองนะตลาดแรงดาวเฮืองมาสิน้องหน่อยจักสิแลหรือบ่เนาะเพราะว่าเพิ่นกามาแต่บ้านเพิ่นอยู่ในห้องคำศรีเพิ่นถ่ายคลิปกับคำศรีอยู่ เพิ่นก็ต้องเงียบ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 เนาะปักเซตั้งแต่เช้านะบ่แม่นตั้งแต่เช้าตั้งแต่เมื่อคืนนี่มันบ่นิต้าเนาะเพราะว่าไฟดับเมื่อคืนนะวันไฟดับจะเถื่อนนิต้าตอนไลฟ์สด
เป็นพวกเจ็ดเชือกแหละ
โปเกตเถื่อทุกคน ตอนนี้เขาก็มาฮอดตลาดเลยเนาะเพราะว่าเฮามากันสองคนเนาะนิต้าอาจจะคุบหันมาว่าข่อย ไปยังเสียเงินบ่เข้าพุ่นนะ ไป เพิ่นขายหยังอันนี้ โอ้ เพิ่นขายปลาส้ม ป้าจ้าใช่เลย แล้วก็สิไปซื้อเจ้าสิกินหยัง บ่ฮู้ไปเลือกออกมาก่อนนะ นี่ตลาดก็อยู่พูนฝนจะฝนตกยับยิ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 บอยู่
คนละเลย มักบุมักเอ้ยมัก
อันนี้มักเงาะเขาจะขายอยู่ ได้อยู่
บอกใคร
จังมาเขามาซื้อเพชรตอนขากลับ เผือกกระหนากินนะ ไป
ใช่มักเงาะ
ฮะมักเงาะอยู่พูนนี่มักเงาะมักเงาะอันนี้จังมาเขามาซื้อ
ใช่มักเงาะ สองเลยปะ
เนี่ยมักเงาะมักทุเรียน เขาไปซื้อของทางในก่อนจังไหนจะเขาจะออกมา
หาออกมาจาก
มาอีกแล้ว โดยขาออกมาขาออกมา นี่เห็ดเพาะ ขายจังใดนี่
โอ้ยอ้ายซื้อซอยคนนี้
โลเท่าไหร่
ซื้อปิ้งไก่ซอยเจ้า
ขายโลเท่าไหร่แหละ
85,000
อ่ะ บ่หลุดบ่
ได้ได้ทำนั่นแหละ
เออ 80 บ่ได้บ่
โอ้ย ต่อน้องได้จักโลอ้าย
เอา 2 โลก็พอแหละ เอาแซ่บๆ เด้อ
โล โลแซ่บแซ่บ
เออ ไปเลย ไปซื้อปิ้งไก่ซอยข่อยนี่เด้อ
โรงเรียนบ่เบิด
เออ พ่อค้างามเนาะ ก็ต้องเติมเลยเนาะ ห่านติดคิวรถเด้ห่านเฮา เจ้าเคยไปซื้อซะบ่ เฮาคงบ่จื่อเจ้า เอา 2 โลเด้อ นี่สุเจ้า เพิ่นไปเก็บเอง แต่บ่แม่นดอก เบิ่งหุ่นแล้วบ่น่าสิไปเก็บเอง ต้องไป แม่น มาเที่ยวนี่เห็ดสุเจ้า นั่นมันเห็ด เห็ดเป็นเห็ด เห็ดเป็นเห็ด ถ้าคนเปิดก็เปิดมาหน่วยงามๆ ได้แต่ นั่นแหละ จะซื้อโลเท่าไหร่ เออ นึกว่า 50 เพราะกำลังสิต่อเพิ่น
กำลังสิบอกว่า 60
โอ้ย โลดละหนึ่ง เอาคือบ่เอาตรงงามให้เฮา
งามเบิดสอง
งามบ่
50,000 เลยเนาะ ของเจ้านี่
ทนายซื้อเห็ดเผาะ ไปรับในโลเท่าไหร่ ไปรับมา
ปลามาโล 75
นึกว่าโล 15
โอ้ย โล 15 มาโลเป็นต้นนอก
สิว่าหยังจะเห็นบอกเวลาไปบอกไปเวียง แม่นแม่นแม่น จะเอาหยังอีก เอามาเงาะแล้วเอาหยังอีก
เอาหยังอีก
อ่ะ เอาเงินให้เพิ่นแหน่
200,000
200,000 ไก่โล 90 เลยได้ ไก่เลย
มาน้ำให้โล
ใบซาว 2 โลก็ 160,000 โอ้ย โล 80 2 โลเป็นว่า 170,000 ไปโฮงเฮียนห้องใดได้นอนนี่เนาะ พ่อค้าก็เอาเงินให้เพิ่นไป ขอบใจเด้อเออ
เด้อ โดย
ไป นี่ เฮาก็ได้แล้ว ที่เฮาต้องการ แล้วก็ไปหาซื้ออีก บักเผ็ดเนาะ บักเผ็ดดิบ
อะไรเนี่ย
ฮะ มาใส่
มาใส่แล้วก็มา มันก็ฮ้อน
อุ้ย หมื่นหมื่น นี่เฮาก็มาฮอดแล้ว กินบ่หมูอ่าง มันได้หมูอ่าง นี่ นี่ มาเลาะพี่ก่อน ฮะ ฮะ บ่ผสมมาซื้อเด้ นี่ เฮาอยากกินเครื่องในขายจังใดนี่ ฮะ ขีดละ 20 เอา 2 ขีดได้บ่ เอารวมกันได้บ่ นิต้าจะสิกินบ่ เอาส้มผักขายจังใดนี่ ฮะ ขายจังใดนี่
ตัวนี้ 30 ตัวนี้ 10
เอาถุงน้อย เออ บ่ เอาถุงมีหนังเนี่ย มีหนังเนี่ย 15 เนี่ย ปลาผสมหลายนะทุกคนนี่ ขายไก่ขายปลาตลาดคนก็หลายขนาดฝนตกเลยนี่ฮะ ไอ้ผมบ่ตกจักซ้ำใด มื้อนี้ฮะสิได้หยังแหน่มากินจะสิเอาหยัง
ไม่ใช่หรอ
เอาจังไหนไปซื้อน่ะก่อน
ไปซื้อยังอีก ไปซื้อยังอีก
อันเด็กสั่งหมูอ่างสั่งหมูอ่างเด้ เออขอบใจเด้อเอ้ยจะซื้ออีหลีมื้อนะฮะจะสิมานะ นี่อันนี้ฮะเป็นตาเซฟ อันนี้ฮะบ่ได้เป็นได้ไม่อยากเข้มตัวนี้อันเดียวกันบ่
บอตัวนี้ปลาพอด
ประพรนั่นนี่แซ่บกว่า
แซ่บกว่า
มื้อนี้ซื้อเฮาเซ็ตทงละโล
ซื้อซอยนี่เด้อ
อันยิ่งเบอร์เจ้ามาให้เฮาเนี่ย เด้อขอบใจเด้อปะเอาไปลอกก่อน
มาพี่น้องมา
ขวดนะเท่าไหร่ก็
ไปละ10
เอาเสิร์ฟสองอัน เอาใส่ถุงมีถุงบาเทือไหมนี่ต้า เอาใส่อันนั้นรถเออ เอาทอนอันใดๆเลย
บายเนาะอยู่เวียงพุ่นบ่
ฮะ
อ้าว
อยู่อันนี้แหละอยู่เซโนอยู่ปักเซนี่แหละปะนี่ตามาไปซื้อให้กันมาใส่มันเติมกับมันจังหลายๆนี่ฮะก็ใส่ไปแบบนี้ซื้อบักเพชรแน่ทงหนึ่งทงเท่าไหร่ โอเค นี่ตาจกเงินในกระเป๋าคอยเนี่ย ไป
ใจเด้อ
เด้อมา อึ๊บ เออฮะก็ได้แล้ว เอาไปซื้ออันไหนกันนะ ปลาผสมหลายๆผสมขอบผสมไข่ปลา ปลาซิวไปอุกระช่องสิเซ่เนาะ มาอีกแล้วเนี่ยก็จะว่า เลย เลย ของหลายหลาย โดยเฉพาะปลานะ ปลาเป็นปลา เออหอยก็ไปตักกินเถอะนะ ต้องมันหาพันจ้ะ ก็มีแต่ปลาเลย เอายังอีกตา
บ่ฮู้
บ่ฮู้
ไปสิมักเงาะติ
ฮะ
ไปสิมักเงาะ
จะเอาจะบักเงาะฮะ วะ มาซื้อยังกินก่อนวะ แมงดากับจะแซ่บแซ่บ นี่พี่ก้าแมงดาเห็ดปวก ปวกเป็นแซ่บ แมงดาโตแท้ไหม เออ ไปยังก่อน ขอบใจเด้อ ไปถ้าเลาะแล้วก็ออกเลยก็ได้เลาะไป เพื่อไปทางคนนี่ทางนี้ ยังเลาะเบิ่งเพื่อมียังแล้วก็บ่ได้แล้วก็ออก อุ้ย พี่มาทางพี่ทางพี่ คนหลายแฮงคนหลาย เพราะว่าเขาจะมาซื้อของกินยามแลงเด้ ไปยังออกเลยก็ได้ปะ คุณยังไปเส้นนี่เส้นตัวนี้ก็ได้ เออ ปลากระหลายหลายเป็นกองอยู่จะเขาจะขายโลเท่าไหร่นะ เปิดเมื่อจังสินะ เห็ดพอหนังเห็ดพอฝ่าย ไป ปลา คนก็หยุดแล้ว ปรับเคาะ ตอนนี้เขาก็ได้ของครบตามที่เขาอยากได้แล้วก็ ไป ฮะ บ่ฮู้อันนี้ ไปซื้อซอยละเอาเราเอิดเฮาอันนี้ นิต้าเป็นคนซื้อได้ครับไม่ได้ออกเงินได้นี่ลูกสาวเป็นคน
นี่เด้อปีกไก่แสบเด้อเชโน่เด้อ
แม่นแม่น
ไปหาเพิ่นเด้อ
ห้านติดคิวโลดโลด
ห้านแถวคิวรถหาที่คิวรถ
ห้านเจ้ขาว
เจ้ขาวฟิวที่คิวรถเด้อ
เจ้าของห้านน่ะบ่อยู่ห้านปานใดดอกมีแต่ร่อน
เจ้าของงานนี่บ่ได้แค่ได้ปานใดดอกเด้อมีแต่เจอ
<laughs> มีแต่เจิดเนาะ เดือนหนึ่งอยู่ห้านเฮาบ่หามื้อ เอออยู่อันนั้นบ่โอ้ไป ตั้งแต่เขาก็ได้ของครบแล้วเพราะเขาซื้อของบ่หลายเนาะฮะ
ห้องน้อย
เออ
น้อยน้อย
นี่เนาะ
น้อยน้อยเดียว
เบิ่งเขาได้ยังแน่เขาก็ได้ของคือว่าอะไรเขาสิหนึ่งเฮ็ดเพาะ กับทอดปลาส้ม แล้วก็พอมีหมูอ่างแล้วมีส้มผักมันนี่มีอาหารหลายอย่างอยู่ จ้าก็ขึ้นรถแล้วเขาก็สิไปแหว่ซะก่อน โอ้ย นี่เขาก็ได้มาเขาก็ได้หยังก่อหวดมักเงาะมักเงาะนี่นิต้าเป็นคนซื้อ แต่เมื่อห้าสิกวดอีกเบิ่งได้หยัง เจ้าก็มาแล้วนี่ทุกคนนี่แซ่บๆ ฮ้านนี่ฮ้านประจำ เจ้ขาวมาเมื่อใดเขาบ่ได้กินเลยค่ะ ถือว่าบ่ได้มาปากเซเลยฮ้านนี่ เพราะว่าฮ้านน้าสาวเพิ่นเฮ็ดแซ่บๆ นี่ ยังมีน้ำปั่นอีก มาเลยไหม ชื่อหยังเกาะ ลูกสาวกกชื่อหยังเกาะ
นางรัศมี
รัศมี เลย อันนี้ก็น้าสาวเจ้ขาวงามบ่ทุกคน ยังบ่มีผัวเด้อ ใครสนใจก็ได้เด้อ เฮ็ดอาหารแซ่บ เฮ็ดอาหารแซ่บ กินเลยไหม
กินได้
ฮะ
เดี๋ยวโรงเรียนมันไปทำไม โรงเรียนผัก
เพิ่นบ่ไปโรงเรียนส่ง
ใส่
เพราะว่าพ่อเพิ่นสิไปอเมริกาอยู่ บ่มีไผอยู่นำแม่เพิ่น
เฟซบุ๊กจะออน 24 ชั่วโมงเนาะ
ฮะ
คลิปหน้าจะประจำอยู่ห้างเหรอ
แม่น นี่น่ะ มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ก็ประจำอยู่ห้างแล้ว ว่าแต่เจ้ขาวว่าสิเมือมื้ออื่นเนี่ยทุกคน
กูสิไปกิน กินกะไปกินเขาอะ
ลูกชายชื่อหยังเกาะ ชื่อเมือเวียงใช่ปะ ชื่อเมือเวียงปะ
คลิปหน้า
เออ คลิปหน้าพอดีเจอกันสิเฝ้าห้างแหละ
ตามทีมงานแน่นอน เพราะว่าเขาสิเมือหลายคน
ไปหา
คันว่ากินข้าวเซโน่ก็ว่า เออ
จะชวนเขากินปิ้งไก่
เอา บ่แม่นเจ้าภาพ
ก็แม่นเจ้าภาพว่าแนะนำเขาซื่อๆ
เจ้ากระส่วนเบิ่ง
คันเขาบ่ไปกันแล้ว แนะนำ เออ เขามีฮ้านพี่น้อง แกแซ่บๆ ไปกินฮ้านคนดังเจ๊
ไปอยู่ไหนกัน เอาตะลุกไปล้างน้องแม่ ต้มไก่จะสั่งไปเลยเนาะ ต้มไก่ปิ้งไก่จะสั่งหยัง
ต้องกินแล้วก็มีปลาแก้วนะทุกคน ถ้าบ่ใส่ปลาแก้วบ่แซ่บ ประเทศเนี่ย เอาหมักมาสิ มันต้องใส่ผักหอมป้อมแล้วบัว ใบผักบัว มื้ออื่นเด้อ คันสิได้เมือโชว์เอา ผักเอาบ่หลายแล้ว เมือรอบก่อนยังบ่ได้กินนะฮะ ซื้อใหม่พอมีเหลือจะสองกับพอ สองสาม
ฮะ
เขาขอน้ำจิ้มกับพ่อมึง กิน
บ่สิตำปลาแก้วให้ คือบ่เห็นเอาซื้อมา
ใช่ละ ไม่อยากเลย
ดี กินบ่ให้ขาว
กินก็กินคำหนึ่ง
จะทานเลย
มุกไม้พื้นบ้าน อาหารพื้นบ้าน
อาหารพื้นบ้าน ผู้ใดอย่าลืมเด้อ ถ้าอยากสั่งอาหารไปงานดอง งานวันเกิดวันเกิด มาติดต่อได้ อยากเฮ็ดเมนูอย่างนี้เชฟ นี่สองคนนี่ไปส่ง ต้องบอกล่วงหน้าสองมื้อ หรือมื้อหนึ่งสองมื้อเด้อ อาหารแซ่บๆ เด้อทุกคนหั่น บักทุเรียนก็เป็นหน่วยพุ้น แซ่บเนาะ เขากิน เขาต้องกินหลายคน คันกินผู้เดียวมันก็บ่ปานใดเดี๋ยวนี้ ถ้วยมันใหญ่อยู่จนหมดนะ ซั่วขี้เหล้า
สีมันหวานหน่อยหนึ่งที่สิแซ่บ
ทานแล้ว นิต้าได้อะไรมากินบ้าง ไม่บอกอีกแล้ว โอ้ย อ่ะ บอกทำไม ถึงแล้วทุกคน อ่ะ ไป แล้วก็มีของดอลลี่นำมาแล้ว คือบักเงาะเหมือนเดิม ซื้อเล่หวด เพราะว่าหวดเที่ยวหลายเด้ เท่านั้นแหละฮะ
จื้อเซยซื้อหัว
มักบ่จื้ออย่างหนึ่ง
อิหยัง
น้ำก้อน
โอ้ใช่เจ้าหัวเขาโตข้างหน้า
<laughs> จนมาฮอดพี่เลยแฟนจังอันนี้ก็บอกกันจ้าอย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อพะกะอ่ะ
เพราะว่าเพิ่นขึ้นสื่อเพิ่นเลยบ่ซื้อ
เฮาอันนั้นเฮาลืม
ระยะใช่ไหม ถ้าน้อยประมาณจะบ่
เพิ่นน่ะนอนเพิ่นเมื่อยเพิ่นเมื่อย จะไปเคาะห้องเพิ่นกับเพิ่นว่าเพิ่นเหนื่อยเห็นได้คำสี่คำสี่อ่ะไปใช้วัดตัดผม ตัดอะไรสวัสดีฮะ ถอยออกหน่อยเดียวนี่ เออ มันได้ บ่แม่นบ่แม่นเนี่ยคำเบ้คำเบ้ อ่ะกินบอกมกหน่อไม้แซ่บๆจ้ะ
มุกนอ
มกหน่ออ่ะฉันจะกินก่อนจ้ะ
โอ้กินเลยว่ะ
เอากันว่าอยากกินฮะเพราะว่าสิไปหนึ่งเฮ็ดเด้
มันเป็นอย่าง
อีกมื้ออื่นมื้อฮื้อกาไปแน่นอนบ่บัดนี้
ไปแค่
ไปแท้แล้วบ่ได้มาอีกแล้วบัดนี้
เดินทางวันที่8เดินทางอเมริกา
เมื่อวันที่7
วันที่10ตอนแรง
ว่าคิดฮอดผัวเลยเนาะ
คิดหอดบ่คิดหอดซ้ำมือนั่น
ฮะ
คือสิบ่เป็นหยังแบบ
เนี่ยจ่ายฮอดมือก่อน อันนี้ยังอีก2 มื้อดิหันฮอดมือจากกะเสียนะคนอันไหนอีกแล้วอ้าวไปอีหลีบ่นี่สิ
ซื้อวันเก่าไปยัง
บ่เออแม่นแหละอันลูกสาวจะได้เป็นคนออกเงินฮะเพิ่น
ซื้อผู้เดียวมีใครออกเงินก็ปล่อยเลย
ใช่เพิ่นซื้อผู้เดียวได้เพิ่นว่าบ้านนั้นบ่ให้เจ้าออก แล้วบ่ให้เจ้ากินน้ำเพิ่นว่า เป็นหนึ่งเฮ็ดก่อน
ได้ยัง
เฮ็ดพอแหละกินให้เบื่อดิก็เมื่อคืนนี่กินพอดีแบบว่า มันจะให้อยากอีกมันกินพอดีเบื่อแล้วก็แล้ว ซื้อ2 โลเดี๋ยวมันเนี่ย
เยอะ
หมูอ่างมาทุงหนึ่ง นี่เขาก็ได้สมพักกับหมูอ่างมาแล้วก็เฮ็ดเพาะ2 กิโลจังหน่อยล่างแล้วกันหนึ่งนะทุกคนเนาะคลิปนี้ก็จะจบก่อนเนาะจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในเด้อก่อนหนึ่งเขากระสีอันนั้นเนาะ เอา
หลังเฮ็ด
หลังเฮ็ดกับหมูอ่างกับสมพักแกกินรถเลย
ว้าวค่ะ
อ่ะเป็นหลายแต่อยากกินเพิ่มอันเพิ่นยังไม่ได้กินข้าวเห็นคือบิ๊กยังไม่ได้กินข้าว
กินป่าเลย
กินปลาเหรอนะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะทุกคน